สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันไข่มุกชุตินันท์ล่าสมดี วันนี้ดิฉันมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจ ที่อยากจะพาผู้ชมไปชมกัน ซึ่งเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ phonetics ซึ่งเป็นปัญหาการออกเสียงคำต่างประเทศ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานการณ์จริงที่ร้านกาแฟ ที่เกิดการทะเลาะกันเล็กๆ ระหว่างลูกค้าและแม่ค้า โดยเราจะส่งไปให้นักข่าวภาคสนามของเรา เราไปพบกับคุณไมค์กันค่ะ
ขอบคุณคุณไข่มุกค่ะ ตอนนี้มาพบกับดิฉันหมายนักข่าวภาคสนาม เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์จริงกันค่ะ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พัก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
เอาลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะ
ลาเต้ค่ะ
อีกรอบนึงค่ะลูกค้า
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้ในร้านไม่มีนะคะ ที่นี่จะมีแค่ลาเต้
ลาเต้
ลาเต้ ลาเต้จะไม่มีนะคะ
ลาเต้กับลาเต้ก็เหมือนเหมือนกันไหมคะ
มันไม่เหมือนกันค่ะลูกค้าแม่ค้าเรียนจากอเมริกามาลาเต้กับลาเต้มันไม่เหมือนกันนะคะ
แต่ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็เรียกลาเต้กันนะคะ
หนูอยู่บ้านไหนหรอ
ก็บ้านนี้แหละค่ะ
ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
โอเค ไม่รับอะไรอีกเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ค้าจะทำลาเต้ให้
เอามอคค่าด้วยค่ะอีกแก้วหนึ่ง
อีกรอบนึงค่ะ
มอคค่าค่ะ
หนูจ๋าเขาเรียกว่าโมค่ะ
มอคค่า
โมค่ะไม่ใช่ม็อกค่ะ
อ่ะค่ะค่ะมอคค่าก็ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาศาสตร์สองคำหนึ่งลาเต้
ลาเต้
สองมอคค่ะ
มอคค่า
โอเคเวลาที่หนูจะไปเดินไปซื้อเครื่องดื่มต่อไปนี้หนูใช้สองคำนี้นะคะลูกงั้นรอป้าแป๊บนึงห้านาทีเดี๋ยวป้าทำให้
อากาศมันแย่มาก
โอเคค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ ลาเต้
ลาเต้
ได้แล้วนะคะต่อมาค่ะ อันนี้เป็นโมค่ะ
โมคค่าค่ะ
โมค่ะโอเค
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อารมณ์เสียแต่เช้าเลยมอคค่ามอคค่าลาเต้ก็ไม่รู้โอ๊ยน่ารำคาญ
ก่อนที่เราจะกลับไปที่ห้องส่งกัน เรามีอีกหนึ่งเหตุการณ์ให้ดูตอนนี้กำลังเป็นกระแสไวรัลใน TikTok เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
มึงเอาอะไรปะเอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่ง
คาปูชิโน่ใช่ปะ
ฮัลโหลเป็นหยังว่างันเจ้า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฮัลโหลค่ะใช่ร้านน้ำไหมคะ
ค่ะ รับเป็นอะไรดีคะ
ขอสั่งเป็นแมคคิอาโต้หนึ่งแก้วค่ะแล้วก็มัทฉะลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะอีกครั้งนึงค่ะ
แมคคิอาโต้หนึ่งแก้วค่ะแล้วก็มัทฉะลาเต้แก้วหนึ่ง
โอ้ยนี่พูดอีกแล้ว มาคิอาโตะมันไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันคือมาคิยาโตะค่ะลูก ต้องเป็นมัทจะลาเต้เท่านั้นนะคะ
สรุปจะทำให้หรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะลูก
แค่แค่
โอเคนะคะ เดี๋ยวรอรับออเดอร์ได้เลย
แค่นี้นะคะ
จ้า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 
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ แต่ในวันนี้หมดหน้าที่ของไมค์แล้ว งั้นเราส่งไปให้คุณไข่มุกที่ห้องส่งกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณไม้นะคะ นักข่าวภาคสนามของเรา ไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ คาราเมล หรือแม้แต่สมูทตี้ ถ้าออกเสียงไม่ตรงกันก็มีสิทธิ์เข้าใจผิดได้ค่ะ ทางแก้ที่สมดุลเลยก็คือ ลูกค้าอาจจะไม่ต้องเป๊ะเหมือนเจ้าของภาษา แต่ควรออกเสียงให้ใกล้เคียงนะคะ เพื่อไม่ให้สับสน ในขณะเดียวกันแม่ค้าก็ควรยืดหยุ่นเข้าใจลูกค้า เพราะไม่ว่าจะลาเต้หรือรัตเต้ สุดท้ายสิ่งสำคัญก็คือการสื่อสารและรอยยิ้มมากกว่าการโต้เถียงกันค่ะ วิทยานิพนธ์เรื่องการพัฒนาการออกเสียงภาษาอังกฤษ ความรู้ คำศัพท์ และการเสริมสร้างความสุขในการเรียน โดยใช้วิธีการสอนแบบโฟนิก ร่วมกับการเรียนรู้แบบเบนทเกตสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบการออกเสียงภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หลังเรียนโดยใช้วิธีการสอนแบบโฟนิก กับการเรียนรู้แบบเบนทเกต กับก่อนเรียน สอง เพื่อเปรียบเทียบความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หลังเรียนโดยใช้วิธีการสอนแบบโฟนิก ร่วมกับการสอนแบบเบนทเกตกับก่อนเรียนค่ะ และ สาม เพื่อศึกษาความสุขในการเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่เรียนโดยใช้วิธีการสอนแบบโฟนิก ร่วมกับวิธีการสอนแบบเบนทเกตค่ะ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะ งานวิจัยใช้การสอนแบบโฟนิกร่วมกับการสอนแบบเบนทเกตให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง ยี่สิบเอ็ด คน ใช้แผนการสอน เจ็ด แผน พร้อมแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน และแบบทดสอบความสุข และนำมาวิเคราะห์ด้วยสถิติพื้นฐาน ผู้วิจัยได้ดำเนินตามกระบวนการวิจัย โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบเอ็ด โรงเรียน จำนวนนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างเลือกแบบ Cluster Sampling จากโรงเรียนสิริพิกุลพิทยา ห้องป สามทับหนึ่ง จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ สอง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง คือแผนจัดการเรียนรู้ใช้วิธีการสอนแบบโฟนิก ร่วมกับการสอนแบบเบนทเกตค่ะ สอง แบบทดสอบการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ สาม แบบทดสอบคำศัพท์จากภาษาอังกฤษจำนวน ยี่สิบ ข้อ และ สี่ แบบทดสอบความสุขในการเรียน สิบ ข้อค่ะ สาม การสร้างเครื่องมือ อ้างอิงหลักสูตรการกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และทฤษฎีการสอนแบบโจรีโฟนิกค่ะ สี่ การเก็บรวบรวมข้อมูล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน เจ็ด แผน ใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมง ก่อนเรียนทำแบบทดสอบ ระหว่างเรียนใช้กิจกรรม และหลังเรียนก็ทำแบบทดสอบและตอบคำถาม ความสุขค่ะ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล ใช้สถิติพื้นฐานได้แก่ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ข้อมูลวิจัยนี้นะคะ เก็บจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสิริกุลพิทยา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เขตวังทองหลาง รวม สิบเอ็ด โรงเรียน นักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างเลือกแบบ Cluster Sampling ได้เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนสิริกุลพิทยาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ จำนวนที่เก็บข้อมูลประชากรนักเรียน ป สาม ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสอง คน สิบเอ็ด โรงเรียนในเขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานครค่ะ ผลการวิจัยที่น่าสนใจนะคะ การสอนภาษาอังกฤษด้วยโฟนิก บวก Brain Target หรือ Brain Trick นะคะ ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสิริกุลพิทยา ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ย มีทักษะการออกเสียงที่ดีขึ้น รู้คำศัพท์มากขึ้น และมีความสุขในการเรียนสูงขึ้นค่ะ การออกเสียงภาษาอังกฤษนักเรียนมีผลคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างชัดเจน